ศิริมงคล ศิษย์นิวัฒน์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ที่บ้านครับ ที่ชัยภูมิครับ
ที่ชัยภูมิเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็มีเพื่อนในค่ายแล้วก็พ่อเนี่ยครับ ซ้อมให้
ก็คือพวกพวกในค่ายช่วยช่วยกันนะเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
หกสิบสี่นะครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
และอย่างวันที่เราเจอกับเอ่อรถพ่วงเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ใช่
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็แบบฝีมือนะครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับผม
ยังเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
เปิดรอบนี้มายังไม่ต่อยครับ นี่ไฟต์แรกครับ
อ๋อนี่เพิ่งไฟต์แรกเลยใช่ไหมแล้วตอนต่อยแล้วปิดโควิดนั่นต่อยไว้ที่ไหน
ครับ ต่อยที่นี่นะครับ
ที่นี่วันนั้นเจอกับ
เจอ ต่อยเพชรวันแมนครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ไปแพ้เพชรวันแมน
ครับ
ตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสองครับ
วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสามสิบเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่
อ๋อก็คือใหญ่ขึ้นนิดนึงใช่ไหม
ครับผม
อ๋อร้อยสามสิบหก
ครับผม
ก็คือเพิ่งกลับมาเนาะไฟต์แรกก็เลยจะใหญ่หน่อยแต่มีปัญหาไหมอย่างนี้น้ำหนัก
ใช่ครับ ไม่มี
อย่างวันนี้เราเข้าไปชั่งนี่มาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่นิดหนึ่ง
คือเหมือนพอวิ่งยืดเส้นยืดสายแล้วหน่อยนึงใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
สบายสบายแล้วเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
เจ็ดสิบแปดสิบไฟต์เนี่ยครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
ชัยภูมิครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ขอให้ชัยภูมิเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
มามาแจ้งเกิดแน่นอนนะ
ครับผม
ครับผมแฟนน้องชายครับผม